สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ถึงคิวยิปโซเปิดตัวแฟนหล่อตี๋ดีกรีหนุ่มนักธุรกิจ ปล่อยให้พี่สาวยิปซีคีรติหวานนำหน้าสวีทกับว่าที่เจ้าบ่าวสายฝอมาพักใหญ่ ตอนนี้ก็ถึงตาน้องสาวอย่างยิปโซ อริกันตา ถึงคราวเปิดตัวคนรู้ใจบ้างสำหรับแฟนหนุ่มของยิปโซนั้น ไม่ธรรมดาเป็นถึงนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงมอส นนทวัฒน์ โดยนักแสดงสาวลงรูปแบบรัวๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Let's spend our time bettering ourselves together. Thank you for everything นะคะ โดยทางด้านหนุ่มมอสก็ไม่น้อยหน้าลงรูปคู่หวานใจเรียกว่าเป็นอัลบั้ม พร้อมกับเขียนแคปชั่นหวานๆว่า My warm embrace ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีและส่งคอมเมนต์แซวกันใหญ่เลยล่ะค่ะ